เปิดโผละครใหม่ มิก พิงพลอย แชป จีน เบน เกรซ นำทีมเสิร์ฟความสนุก วิกหมอชิตเดินหน้าเปิดกล่องละครใหม่แบบจัดเต็ม ซึ่งก็เป็นไปตามคาด มีทั้งผลงานช่วง prime time และละครก่อนข่าว แถมแต่ละเรื่องคว้าพระเอกนางเอกสวยหล่อมาพบเจอกันสมใจคนดู เริ่มจากเรื่องหัวใจกาฝาก ที่คว้าพระเอกละครเย็นรูปหล่อ แชปวรากร ประกบคู่นางเอกหน้าหวาน จีนเชอตินารา แค่ชื่อเรื่องรับประกันความสนุก แถมดูไปน้ำตาอาจจะไหลได้ ต่อกันที่ตะวันบ้านทุ่ง คว้าพระเอกนางเอกละครเย็น เบนสันติราช ประกบคู่นางเอกหัวใจสีชมพู เกรซพศิตา มาม่วนจอย แฟนๆ เตรียมร้องเพลงหมอลำซิ่งรอกันได้เลย และพบกับผลงานช่วง prime time แผนรักฉบับร้าย ที่ได้พระเอกมือวางอันดับหนึ่งของสถานี มิกทองระยะ มาประชันบทบาทกับนางเอกสุดฮอต พิงพลอยประภาวดี เรียกว่าเป็นเคมีคู่ใหม่บอกเลยไม่มีผิดหวัง แฟนๆ วิกหมอชิตอดใจรอกันอีกสักนิดนะคะ ลงจอเมื่อไหร่มีแต่ความสนุก คุ้มค่าการรอคอยแน่นอนจ้า